สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมสหยานยนต์รัตนาธิเบศร์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะจะมาแนะนำนะ ตัวรถมิตซูนะคะ รถ เอ็ม พี วี นะคะคุณผู้ชมคันนี้นะคะเป็น Mitsu Xpander เนาะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ Xpander ตัวนี้เป็นเครื่อง พันห้าร้อย นะคะ ตัว Cross นะรุ่นท็อปเลยนะคะ Xpander Cross นะคะคุณผู้ชมค่ะใครที่สนใจนะคะ หรือว่ากำลังตามหารถนะคะนะ เอ็ม พี วี นะคะ รถอเนกประสงค์นะคะ Xpander ตัวนี้นะคะ บอกเลยตอบโจทย์แน่นอนเนาะรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะคุณผู้ชม Mitsu Xpander นะคะ Cross นะตัวนี้นะคะ รุ่นท็อปเลย เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูข้างในนะคะคุณผู้ชมค่ะอ่าตัวแรกเลยปุ่ม push start นะคะคุณผู้ชมตัวนี้ นี่สำหรับเลขไมล์คันนี้จะวิ่งมาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพัน นะคะคุณผู้ชมพวงมาลัยเขาจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ จอเขาเป็นจอ ดี วี ดี มีกล้องหลังออปชั่นจัดเต็มนะคะคุณผู้ชมเป็นเกียร์ออโต้นะคะคุณผู้ชมค่ะตัวนี้นะ นี่เลยเบาะเขานะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะคุณผู้ชมสีน้ำตาลเทานะคะคุณผู้ชมค่ะนี่อันนี้จะเป็นเซ็นทรัลล็อกนะคะ ไม่ช้ำเลยนะคะคุณผู้ชม เอ็ม พี วี ตัวนี้เนาะนี่เลยเบาะเขานะคะอ่ามีแอร์หลังคาด้วยนะคะคันนี้นะมีแอร์หลังคาให้ด้วยนะคะคุณผู้ชม สวยมากนะคะ ตอบโจทย์มากนะคะ รถปีใหม่นะคะไม่ถือว่าวิ่งมาไม่เยอะนะคะคุณผู้ชม นี่ให้คุณผู้ชมมาดู เดี๋ยวมาดูข้างหลังกันดีกว่านะคะ นี่เลยปรับได้นะคะ วางของหรือว่าคนเยอะก็ปรับเอ่อเบาะขึ้นมาได้นะคะคุณผู้ชมค่ะนี่วางของได้กว้างเลยนะตัวนี้นะคะ ออปชันเขานะ เดี๋ยวมาเปิดให้ดูอีกฝั่งนะคะคุณผู้ชม นี่เลย อ่าเบาะเขาจะเป็นเบาะหนังเนาะสีน้ำตาลนะคะ โทนน้ำตาลเทานะคะ นี่โทนน้ำตาลเทานะ ตัวนี้นะคะคุณผู้ชม ไหมพวงมาลัย multi นะคะ จอ ดี วี ดี เกียร์ออโต้เนาะ Airbag เอ บี เอส เขาครบนะคะคุณผู้ชมค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ใครนะคะที่หาเนาะรถนะคะ คันนี้warranty ศูนย์ก็ยังอยู่นะคะ Xpander Cross ตัวนี้นะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูห้องเครื่องนะคะ อ่ะ นี่เลยอยากให้ดูดีกว่า นี่ตัวนี้เป็นเครื่องพันห้านะคะคุณผู้ชม เครื่องพันห้านะคะ รถขายดีมากนะคะ Xpander ตัวนี้เนาะอ่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะคุณผู้ชมรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะคะ Xpander Cross หนึ่งจุดห้า นะคะ ตัวรุ่นท็อปตัวนี้นะคะคุณผู้ชมคะใครสนใจนะคันนี้นะคะ อยู่ที่ราคานะคะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาชมรถที่ร้านได้ทุกวันเลย หรือว่าคุณผู้ชมคนไหนนะคะ ที่ไม่สะดวกมานะไม่เป็นไรนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะ ฟรีค่าจัดฟรีค่าบริการไปเลยนะคะ แล้วก็สำหรับคนไหนนะคะที่ต้องการดอกเบี้ยพิเศษนะ เรามีแคมเปญด้วยนะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ คุณผู้ชมคะสี่ปีเท่านั้นนะ ใครสนใจก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Xpander ปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด รุ่น หนึ่งจุดห้า ตัวคอตัวนี้นะคะ คุณผู้ชมฝากไว้ด้วยนะ ราคาเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สีเทาคันนี้เนาะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวลากันไปก่อนนะคะ คุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ